กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile 2 ครับ วันนี้มาอยู่กับคอนเทนต์แนะนำวิธีการขุดทองและขุด Divine กัน เติม Path of Exile 2 กับ Rich Man Shop เติมถูกเติมไว ถูกกว่าเติมเอง แพ็ค Early Access ก็มี พร้อมเข้าเล่นเกมทันที คลิกลิงก์ใน Description ได้เลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ใครได้เล่น patch 0.3 แล้วจะรู้ว่าทองเนี่ยมันหายากนะครับผม แต่ว่าไม่ได้หายากขนาดนั้นต้องบอกว่ามันถูกใช้เยอะสิถึงจะถูกใช่ไหมเออ มันถูกใช้เยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษีในการซื้อขายแบบออนไลน์ที่เป็นระบบใหม่ที่ทุกคนชื่นชอบครับผม แล้วก็ยังใช้ในการรี skill passive อันนี้ใช้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นการซื้อสุ่ม 888 กับ NPC ใช่ไหมที่เราจะสุ่มพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยดูที่ว่าจะได้ base เทพๆมา craft ต่อไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ 888 ตู้สล็อตที่อยู่ใน map นะครับ เออ มีโอกาสที่จะปั่นออกมาได้ 10 Divine 10 Exalt อะไรอย่างนี้นะ ก็จะใช้ทองในการปั่นและใช้ปริมาณมากด้วย ดังนั้นทุกคนจึงโหยหาทองครับผม ทีนี้พี่โจทำไงครับ พี่โจก็บอกว่า เฮ้ย มันมีวิธีการฟาร์มทองอยู่นะเพื่อนๆ เราได้มี map ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า map นี้ครับผม Castaway นะครับ โอ้โห ชื่อเหมือนหนังเลย คุ้นๆเนี่ยนะ ถ้าเป็นภาษาไทยจะชื่อว่าซากเรืออับปางนะครับ มันจะมาพร้อมกับ Act 4ครับ map นี้เนาะ บอสจะเป็นตัวกัปตันนะครับ ผมอธิบายให้ฟังเนาะ map นี้มันจะเป็น map ที่จะเปลี่ยนไอเทมที่ drop จากมอนทั้งหมดเป็นทองครับผม แล้วก็จะคูณปริมาณทองให้ด้วยตั้งแต่ 500 ถึง 1,000%ครับ และเราสามารถใส่แท็บเล็ตในเสานะครับ เพื่อที่จะคูณปริมาณทองได้อีก โอเค นอกจากนี้ครับผม map นี้เนี่ยเราเจอแล้วนะครับ วิธีการเราอย่าฟาร์มคนเดียวครับผม ตรงที่ผมบอกว่าเฮ้ยเราสามารถขุด DY ได้ด้วยนอกจากขุดทองก็คือ เราสามารถขาย map นี้ได้ครับ map เนี้ยเราสามารถเอาไปโพสต์นะครับ แล้วก็บอกคนอื่นว่าเฮ้ยเรามี map ขุดทองมาขุดกันดีกว่า และเราตั้งราคาเพื่อให้คนเข้าปาร์ตี้จ่ายเงินเราเพื่อมาลง map พร้อมกับเราได้ครับ วิธีการทำยังไงครับผมขั้นแรกเลยครับผมเราไปที่ Discord กันก่อนครับ วิธีการนะครับในการใช้ Discord เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็น Discord ที่ชื่อว่า The Forbidden Truth นะครับ ก็คือ Discord Community ในการรับแลกเปลี่ยนนะครับ ในการประกาศขายรับจ้างเดิน quest เดินเปลี่ยนอาชีพต่างๆ นานามากมายของ PoE 2 นั่นเองนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องยืนยันตัวตนก่อนเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ต้องกดยืนยันก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมเข้ามาก็หาไม่เจอมันยืนยันตรงไหน ให้เรามาที่ห้องนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Go Hosting WTS ก็คือ want to sell นะครับ อันนี้เลยคลิกเข้าไปเนาะ อย่าลืมว่าต้องเป็น PoE 2 Abyss ด้วยนะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ย เวลาคุณพิมพ์เข้าไปครั้งแรกเนาะ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ มันจะไม่ให้คุณพิมพ์ มันจะบอกว่า เฮ้ย you ต้องไป verify ตัวตนก่อนนะครับ วิธีการ verify ตัวตนทำยังไง มาที่อันนี้ครับผม จากนั้นครับ ให้เราไปที่ตัวลิงก์ PoE อันนี้นะครับ นี่ อันนี้เนี่ยเขาก็จะส่งมานะครับว่าให้เราเชื่อมต่อกับ Account นี้เนาะ ซึ่งเป็น Account bot นะครับ พิมพ์ไปเลยอะไรก็ได้นะ I want to link PoE 2 account นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดลิงก์ไป เขาจะให้เรา verify อย่างง่ายดายประมาณ 2-3 ขั้นตอนนะครับ พอเรา verify เสร็จแล้วนะครับ เราจะสามารถพิมพ์ได้แล้วใน Discord TFT นะครับ ซึ่งเราจะมาพิมพ์ในห้องนี้แหละ โดยวิธีการที่เขาพิมพ์กันเนี่ย เขาจะเขียนว่า WTS Subcore แล้วก็ Copy Template เขาได้เลยนะครับ Castaway เปอร์เซ็นต์ drop เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะเขียนว่า map ที่ใช้ลงเนี่ยคือ T15 นะ แล้วก็เพิ่ม pack size 70%เลยนะครับ พร้อมกับทำ Delirium มาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนทำ map ด้วยนะครับ ในการลง Castaway เนาะ แล้วก็ price นะครับผมก็คือราคาเนาะ อันนี้เขาบอกว่า 2 DY per map เนี่ย 800% pack size 70 2 DY per map แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าปาร์ตี้เราเก็บได้กี่คน 5 คนใช่ไหมก็คือ 10 DY per map นะครับ วิ่งมาเนี่ยไม่ต้องมีของอะไรเลยนะไต่ map มาทื่อๆเลยนะ เออไม่ต้องแบบเคลียร์มอนเก่งอะไรมากเลยนะ ไปเจอ Castaway ปุ๊บนะครับ เราทำการให้มันได้เงินเยอะที่สุดนะครับ จากที่เรา Juice Map นะครับ จากที่ผมจะแนะนำต่อไปเนาะ แล้วก็เอามาโพสต์ขายแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะ2 DY per map นะครับ แล้วก็สล็อตเนี่ยก็คือจำนวนคนในปาร์ตี้เราใช่ไหม no reply เท่ากับ full เวลาเราพิมพ์เข้าไปนะครับผมก็จะมีลูกค้าเนี่ยแชทมาเนาะก็คือกระซิบมาหาเรา พิมพ์ว่า go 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 แล้วก็ชวนเขาเข้าปาร์ตี้นะครับ จากนั้นเราก็กด trade กับเขาเลย อันเนี้ยสามารถเทรดได้นะ คือเราสามารถรับ DY เปล่าๆได้เลยโดยที่เราไม่โดนแบนนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยโอ้โห มันจะเป็น RMT หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะโดนแบนหรือเปล่านะครับ เออ ถ้าเกิดว่าเราเอามาโพสต์ใน Discord TFT เนี่ยนะครับผม แล้วก็รับจ้างหรือว่ารับขายนะครับ ขาย map แบบนี้นะครับ เราจะไม่โดนแบนแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าเราจะรับ DY เปล่าๆนะครับ แล้วก็ IGN นะครับ ก็คือใส่ชื่อเรานะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะซิปมาเอง ชื่อภาษาไทยก็ได้นะ เดี๋ยวฝรั่งเขาก็ไปก๊อปแปะเอานะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับ วิธีการทำ map ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปขายเนาะ อ่ะ เราจะต้องมี map ก่อน กลับมาที่ตัวเกมครับผม วิธีการทำ map นะครับ map เนี่ยผมจะสอนพื้นฐานไปด้วยเลยแล้วกันเนาะในคลิปนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ด้วยนะครับ map เวลาเราได้มามันจะเป็น clean ๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆแบบนี้ไม่มี option effect สีฟ้าอะไรทั้งนั้นนะครับ วิธีการทำคือมีอยู่ 2 อย่างนะ ถ้า map ที่มันมีติด op มาแล้วบ้างนะครับผมนี่อย่างนี้ อันนี้คือติด suffix มา 1 แถวนะครับ วิธีการดูว่ามันติดมากี่ op ไม่ได้ดูจำนวนบรรทัดนะ ให้ดูตรงนี้ T ข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้น T แล้วมันกรุ๊ปรวม 3 บรรทัดเนี่ยแปลว่า 3 บรรทัดเนี่ยคือ1 option 1 suffix เท่านั้นนะครับ ทีนี้วิธีการ op ถ้ามันเป็นแบบ clean ๆแบบนี้นะครับ ผมจะไล่ step แบบง่ายๆก่อนนะ แล้วจะไป step advance นะครับ step ง่ายๆ คือเราเอา Orb of Transmutation นะครับ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นสีฟ้า 1 แถวนะครับ แล้วเราก็จะกด Orb of Augmentation อันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า 2 แถว แล้วก็กด Legal Orb นะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเหลือง 3 แถวนะครับ ทีนี้แถวที่เหลือนะครับ อีก 2 แถวเราจะกด Exalted Orb 2 ครั้ง มันก็จะสุ่มอีก2 orb เป็น 5 แถวนะครับ ทีนี้ orb สุดท้ายที่เราจะทำเนี่ย เราจะใช้สิ่งนี้ครับ Preserve Vertebrae นะครับ แล้วก็อาจจะใช้สิ่งนี้ด้วย Omen of Abyssal Echoes นะครับผม ถามว่าอันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ก่อนอ่ะ vertebrae ก่อนนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ย อันเนี้ยเวลากดใช้เนี่ยนะครับ มันจะทำการสุ่มออฟให้กับ Waystone โดยจะเป็นออฟเขียวนะครับ แต่ว่าการใช้ Echo นะครับ ให้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะ ก็คือเปิดใช้ แล้วก็มากดที่ตัวออฟอันนี้นะครับ และไปกดที่ Waystone เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถ reroll ออฟได้ตอนที่ไปอยู่หน้าบ่อเขียว ก็คือถ้าออฟไม่ถูกใจเราสามารถเลือกใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้ไปเลย เพราะว่ายังไงเราได้ราคาหลัก Divine หรือหลาย Exalt อยู่แล้วตามจำนวนลูกค้าเนาะ ดังนั้นเราไม่ต้องแคร์ครับ ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างแพงเนาะ ประมาณ 80ถึง 100x แล้วแต่เวลานะครับผม แต่ว่ามันคุ้มที่จะกดนะครับ โอเค ทีนี้อันนี้มันเป็นแบบ step basic สุดๆเลยนะ ต่อมานะครับ เป็น step ทางลัดก็คือ Orb of Alchemy นะครับ อันนี้มันจะอัปเกรดเลยจากตัวแผ่นขาวๆ clean ๆแบบเนี้ยมาเป็น4 orb เลย ก็จะประหยัดไอเทมพวกนี้ รวมถึงประหยัด Exalt ไปด้วย 1 อันนะครับ ก็จะง่ายขึ้น จริงๆผมจะทำแบบนี้ ผมจะทำ2ชุด มันก็จะใช้แค่อย่างละ1นะครับผม เพื่อที่จะได้5 ออฟเลยนะ ทีนี้ออฟไหนล่ะที่เราต้องการใน Waystone ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ PoE 2 Database เนาะ ออฟที่เราต้องการใน Waystone นะครับ ก็คือออฟที่เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า pack size นะครับผม pack size ก็คือจะเพิ่มจำนวนกลุ่ม monster ที่เกิดใน map เนาะ ถ้ายิ่งมี monster เกิดเยอะ ทองก็จะยิ่ง drop เยอะตามนะครับ โดย option เหล่านี้จะเป็นออฟที่เวลาออกแล้วจะเพิ่ม pack size เนาะ ก็คืออย่างนี้ ออฟที่เพิ่ม pack of beast นะครับ เพิ่ม pack of beast เนี่ยก็จะมีออฟเล็กๆ กลางใหญ่เนาะ ก็จะเพิ่ม 5%นะครับ หรือว่าอันนี้นะครับเพิ่ม Ezomyte Monster นะครับผมก็จะเพิ่ม 5%เหมือนกันสำหรับ Pack Size เนาะต่อมาเลื่อนลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเจอออฟนี้นะครับ Bramble Monster นะครับผมก็จะเพิ่ม 5%เนาะ Monster จะทำ damage Lightning มากขึ้นนะครับ อันนี้จะเพิ่ม Pack Size ให้ 10%เลย ซึ่งเราก็จะต้องตามหาออฟพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้นะครับ เพิ่ม speed นะพวกออฟเพิ่ม speed ต่างๆให้มอนเนี่ย อันนี้เพิ่มสูงสุดแล้วก็คือ pack size 12%เลยนะครับ นี่อันนี้ดีมากๆเนาะสำหรับออฟนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็จะมีมอนนะครับเพิ่มโอกาสติดคีนะครับ ก็จะเพิ่ม pack size ให้เรา 10%นะ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนะครับมอนเพิ่มหลบหลีกนะครับ ก็สามารถเพิ่ม pack size ให้ 9%นะครับ แล้วก็มอนโจมตีติดพิษนะครับผมก็จะเพิ่ม pack size 7%ใกล้หมดละ มอนเพิ่มความแม่นยำนะครับผมเพิ่ม pack size 7%เนาะ แล้วก็มอนเพิ่ม monster projectile ก็จะเพิ่ม pack size 14%นี่อันนี้ peak สุดนะครับผม เมื่อกี้ว่า peak แล้วใช่ไหม12นะ อันนี้ peak กว่า 14 นะครับ แต่ว่ามันจะยากหน่อยนะ เพราะว่ามอน projectile ค่อนข้างเดือดนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เราจะติด temporal chain นะครับ ก็คือ curse ที่ทำให้เราเดินช้า skill ช้านะครับ อันนี้จะได้ pack size เพิ่มขึ้นเป็น 11%นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผม เพิ่ม shock ground พื้นช็อคไฟฟ้านะครับ เพิ่ม pack size 10%หรือว่าจะเป็นพวกนี่ maximum resistance นะครับ ก็คือลดต้านธาตุของเรานะฮะ เราจะได้ pack size เพิ่มขึ้น 13%นะครับ แล้วก็ลดปั๊มยานะครับผมก็จะเพิ่ม pack size 9%นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ monster เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับชาร์จต่างๆด้วยนะครับ ก็จะเพิ่ม pack size 7%อ่ะซึ่งออฟพวกนี้แหละนะครับ ที่เราต้องการตามหาเนาะพอเวลาเราออฟมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับใครที่เล่น PoE 2 ลีก 0.1 0.2 มานะครับแล้วยังไม่ได้เล่นลีก 0.3 อาจจะงง เอ๊ะ ปกติมันจะมีออฟ pack size เลยใช่ไหม อยู่ใน prefix suffix แต่ว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ คือ monster เนี่ยจะเก่งขึ้นเสมอนะ แต่ว่า option เนี่ยมันจะมาโผล่ด้านบนแทน อย่างเงี้ยเห็นไหมที่ผมบอกว่า monster มันติด speed พอมันติด speed ปุ๊บนะครับ มันก็จะได้ pack size เพิ่มขึ้นด้านบนแบบนี้ แปลว่าถ้าเรามี option ที่เพิ่ม pack size เยอะๆเนี่ย มันก็จะเพิ่ม pack size ด้านบนได้สูงมากๆเลยเป็นหลาย 10%เลยนะครับ พอเราทำออฟเสร็จแล้ว5แถวนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยละกันเนาะว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะ ผมมี map clean clean อยู่3 map ตรงนี้นะครับ มาดูว่าเราจะได้ pack size สักเท่าไหร่นะ กดไปที่ Alchemy เลยละกันนะครับผมปั้งเข้าไป โอ้โห อันนี้ดวงดีมากนะครับ ได้ pack size 11 ได้ Magic Monster 66 แล้วก็ได้ Rare Monster 22 ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ map เนี่ยมันจะสามารถออฟได้สูงสุดถึง 6 แถวใช่ไหมครับ ก็คือ3 prefix 3 suffix เนาะ ทีเนี้ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับผม ด้านบนตรงเนี้ย revivable เนี่ย มันคือจำนวนการเกิด ถ้าเกิดว่าเราตายเราพลาดเนาะ เราสามารถเกิดใหม่แล้วก็เล่นใหม่ได้นะครับ map จะไม่ได้ถูกยกเลิกไป แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราออฟเต็ม 6 แถวปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือ0แปลว่าเราห้ามตายเลยนะครับ แต่ว่าเราจะออฟให้เป็น 6 แถวนะ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทีนี้เท่ากับว่าผมมีกี่แถว อ่ะดูที1ทางขวา ผมมีที1 4 อันก็คือ 4 แถวใช่ไหม ยังว่างอยู่ 2 แถวนะครับ ผมจะกด Exalted Orb เข้าไปตรงนี้เป็นแถวที่ 5 นะครับผม แล้วก็ลุ้นให้ออก pack size โอเคไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร แล้วมันก็จะว่างอยู่สุดท้ายใช่ไหมครับ อีก 1 อัน ซึ่ง 1 อันสุดท้ายเนี่ยให้เราเก็บไว้เพื่อมาทำการกดสิ่งนี้นะครับ กระดูกเนาะ กดกระดูกเข้าไปนะครับ มันก็จะเพิ่มออฟที่ 6 ขึ้นมา เป็นออฟสีเขียวๆ ยังดูไม่ออกว่าเป็นออฟอะไร ต้องไปโยนบ่อเขียวก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปออฟครบ 6 แถวแล้วนะครับ ตัวกระดูกเนี่ยมันจะยังใช้ได้นะ แต่มันจะสุ่มลบนะครับ ว่าจะลบอันไหนออกไป แล้วเราจะมีโอกาสที่จะทำให้ pack size หาย แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ออฟไปเลย 6 นะ แล้วกระดูกไปสุ่มลบอันเฉพาะที่เป็น prefix หรือ suffix ก็ได้ อันนั้นก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าโอเค วันนี้เรามาแบบ basic basic ก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บเข้าไปได้ pack size 10%นะครับ ขอ exalt อีกทีนึง ไม่ได้นะครับผม <laughs> ได้เป็น rarity แทนนะครับถือว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้เราลองมาวิธีธรรมชาติบ้างนะครับ ไปทีละแถวได้ pack size 9%เอ้ยดวงดีเว้ย rarity 23 ครับ อ่ะ Magic Monster ครับปึ๊บ pack size 21เอาโห อันนี้มีภาพ อันนี้ดวงมา ขออีกที อ่ะได้อยู่นะครับ pack size 21%ทีนี้เราจะมากดกระดูกกัน โดยการที่เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะใช้สิ่งนี้ด้วยคือ Omen Abyssal Echo นะครับ เปิดไปก่อนให้เป็นสีแดงเนาะ แล้วค่อยกดสิ่งนี้หยิบขึ้นมา แล้วก็ออฟเข้าไปนะครับ แบบนี้ มันก็จะกลายเป็น0นะครับ เห็นไหมก็คือครบ 6 แถวละ แต่ว่าแถวเนี้ยเราจะไม่เห็นหรอกว่ามันได้อะไรเนาะ เราจะต้องไปที่บ่อเขียวก่อน เดี๋ยวพาไปบ่อเขียวกัน วิธีการไปจาก Hideout นะครับ ก็คือสามารถวาร์ปไปได้เลยเนาะ มันจะชื่อว่า The Well of Souls นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เปิดเนี่ยจะวาร์ปไปไม่ได้นะครับ วิธีการเปิดมันจะอยู่ที่ Act 2 แล้วก็ map มันจะชื่อว่า Mastodon Badland นะครับ เดี๋ยวหาก่อน Lightest Passage Mastodon Badland นี่นะครับ เวลาเราเล่น Act 2เนี่ยมันจะเป็น map กระดูกที่เราจะไปเก็บแตรนะงาช้างอะนะครับ อันเนี้ยเวลาเราวิ่งเนี่ยจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่า Lightless Passage นะครับ เป็นอีกดันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในลีก 0.3 เนาะ ถ้าใครเลือกเป็น Abyssal มานะครับ ก็จะสามารถเปิด The Well of Soul ได้นะครับผม แล้วเราก็จะสามารถมาออฟเขียวๆแบบนี้ได้เนาะ เอาวาร์ปไป มาถึงปุ๊บก็วิ่งตรงมาเลยครับผม คุยกับไอ้ลูกกลมๆนี้นะครับ แล้วก็ทำการโยนแผนที่ของเราเข้าไป แล้วก็กดรีวิวครับผม ปึ๊บ มันก็จะสุ่มออฟออกมา ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าโอ้โหออฟพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าผมจะบอกไกด์ก่อนก่อนที่เราจะเลือกออฟกัน อ่ะ นี่คือ option นะครับที่เราจะเลือกเนาะ มันจะเพิ่ม pack size นะครับสำหรับ Orb Abyssal ครับผม ออฟนี้ครับ Abyssal จะเพิ่ม EXP ให้เรา ถ้าเกิดว่าขึ้นบรรทัดนี้นะครับ เราเลือกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเพิ่ม pack size ให้เราอัตโนมัติเลย 16%ต่อมาครับด้านล่างครับ monster จะ spawn เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จะเพิ่ม pack size 12%เนาะ ทีเนี้ยออฟเนี้ยอาจจะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือตัว map Overrun เนี่ย มันจะเอาไว้สำหรับคนที่เอาไปวิ่ง map ฟาร์มดุๆนะครับผม อาจจะไม่ได้เอามาวิ่ง Castaway นะครับ ก็ถ้าได้มาอาจจะเอาไปขายมากกว่าที่จะเอามาลง Castaway เนาะ ต่อมาครับ Contain Queen นะครับผมก็คือ map มันจะมี Boss Queen ขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็จะเพิ่ม pack size 12%นะครับ แล้วก็ monster จะเพิ่มความยากนะครับผม อันนี้เพิ่ม pack size 12% Natural Rare Monster นะครับ จะทำการ Eat the Soul นะครับ แล้วก็ blah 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 ไม่เป็นไรไม่สนใจเนาะ สนใจแค่ว่ามันเพิ่ม pack size ให้ 18% ออฟนี้นะครับ ต่อมาครับ Of Grasping นะครับ อันนี้ Monster จะล็อกขาเราได้เนาะ ก็จะเพิ่ม pack size 22%เลยนะครับ อันนี้เนี่ยทำให้เราติด Mark on Death 10 วิเมื่อเราฆ่า rare หรือ Unique นะครับทำให้เราโดน damage มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่ค่อยเน้น pack size เท่าไหร่หรอก มันจะเป็นเน้น rarity แต่ว่าถามว่าเอาได้ไหมก็เอาได้ ถ้าอันอื่นมันไม่ออกนะครับ ต่อมาครับ อันนี้พื้นจะติด Mana Siphon นะครับ คือมันดีหน่อยนะอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเพิ่มเยอะแหละ 18%แต่ Mana Siphon อาจจะเป็นปัญหาสำหรับลูกค้าเราได้เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนเล่นสายเวทใช่ไหมแล้วต้องใช้ skill ไปเจอพื้น mana จะน่าลำบากอยู่ แต่ไม่เป็นไรมอนมันไม่เก่งมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น map ฟาร์มเงิน และสุดท้ายเพิ่มเยอะสุดเลยก็คือ Of Union นะครับ Monster เนี่ยจะมี Union of Soul นะครับ ก็จะเพิ่มถึง 22% pack size เลยอ่ะเราต้องจำก่อนนะครับ ซึ่งถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราไปเปิดโพยดูกันนะอ่ะอันนี้เรา drop อะไรบ้าง มี Mana Siphon นะครับ มี Union of Soul โอ้โห แล้วก็มี Gasping อ่ะ ดูดิ อุ้ยแต่ละอันเหมือนมันจะตรงหมดเลยนะ เฮ้ย Union of Soul โอ้โห ผมโดนโคตรดี ได้ 22% pack size ครับผม อันนี้ผมต้องเอาแล้วแหละนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าออฟ3แถวนี้เนี่ย มันไม่มีอันไหนออก pack size เลยนะครับ สมมุติมันไม่ถูกใจเราเลย ให้เราทำไง กดอันนี้ นี่ reroll นะครับ reroll ได้จากสิ่งนี้ที่เรากดมาเมื่อกี้ตัว Abyssal Echo นะครับ ถ้าเราไม่กดมาเนี่ยปุ่ม reroll จะไม่มีเนาะ แต่ถ้าเราสุ่มมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่ออกคือแตกนะครับผม ดังนั้นผมแนะนำให้กดแหละ เพราะว่า map มันขายได้หลาย x หลาย DY อยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องซีเรียส ยังไงก็กำไรนะครับ อ่ะ ก็กดไปเลยนะสำหรับตัวนี้ก็คือเลือกอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูตัว pack size ด้านบน 21% นะครับ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีก 22% หรือเปล่านะ กด confirm ไปเลยปึ๊บ โยนไป นี่แล้วพี่คนนี้เขาก็จะ เฮ้ย โยนอะไรลงไปอ่ะเพื่อน เดี๋ยวไปเก็บมาให้นะ ได้ละเรียบร้อย <laughs> นะครับผม นี่ pack size เราจะกลายเป็น 43% นะครับ แล้วเราก็เอาไปฝอยได้เวลาเราไปโพสต์ขายเนาะ โอเค หลังจากที่เราทำ map Abyss เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบครับผม มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งคือสิ่งนี้ครับ นี่ Delirium นะครับผม เราจะต้องย้อม Delirium ให้มันด้วย โอ้โห เอาสุดนะ ก็คืออันนี้ครับ มันจะเป็นสีอะไรเดียเรียกว่าสีอะไร สีชมพูได้ไหมเออ มันออกชมพูเข้มๆนะครับผม ตัวขวดนี้นะครับ ได้จาก map Delirium map หมอกนะ เปิดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ขวดไป 3 ขวดนะครับ จากนั้นใส่ map ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่ม pack size ให้เราอีกนะไอคอนมันบังช่างมันนะครับ เออ เราจะเป็นการยัด Delirium เข้าไปเป็น step สุดท้ายเนาะ จริงๆมันมีสุดท้ายกว่านี้อีกนะ คือยัดวาล์วแต่ว่าอย่าหาทำเลย เดี๋ยวมันแตกนะครับผม เอาแค่นี้ก็พอละอ่ะ กด instill ครับ ปึ้งเข้าไปแบบนี้ pack size เราก็จะพุ่งไปถึง 67%ครับโหโคตรดุนะ อ่ะ นี่เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยมอนแบบท่วมๆนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วต้องทำไง ก็ต้องเอาไปขายโชว์สิครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเราทำมาแล้วมันขายไม่ได้เนาะ อ่ะ ไปที่ Discord กลับไปที่ Discord นะครับ ก็นี่เลย เดี๋ยวขอดูราคาก่อนว่าเขาขายกันยังไงนะครับ2 DY ตกเฉลี่ยเนี่ยประมาณ map ละ1 DY แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไปโม map มาดีๆ ลูกค้าเราจะเต็มไวมากเลย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เรามันโหดนะครับผม เออ อันเนี้ย 100% map โอ้โห pack size 100%โคตรเวอร์ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าอัตรา drop gold เท่าไหร่เนาะ มันไม่มีแบบ 1.5 DY นะเขาก็จะเก็บแบบเป็นตัวเลขกลมๆ เนี่ยนี่คนนี้พอๆกับเราเลยนะครับผม ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราก๊อปของสักคนมาแล้วกันนะครับ แล้วก็มาพิมพ์เองเนาะแบบนี้นะครับ ของเรามันจะเป็น 892 บวก 13 ก็คือ 905 นะครับ 905% 905% pack size เมื่อกี้ 67 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ price 1 DY DY นะครับ แล้วก็ตรงนี้สล็อต0/5 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อตัวละครเรา ซึ่งผมชื่อว่า Nerf Minion อีก โอ้ขออภัยสาย minion ด้วยนะครับผมอันนี้ผมตั้งปั่นๆเฉยๆนะผมไม่ได้เกลียดสาย minion นะครับผมเห็นว่าพี่โจเขาแบบว่าชอบซ้ำเติมนะผมนี่แซะพี่โจนะอันนี้นะโอเคเดี๋ยวขอเช็ค map ก่อน 67% อ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เข้าไปนะครับ 1 2 3ปึ้มแบบนี้เดี๋ยวรอคนซิปมา อ้าวเฮ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว โอเค1 DY ครับไงได้ตังค์แล้วนะครับ ลูกค้ามาอีกแล้วคนที่3บอกเลยว่ามารัวๆ เดี๋ยวเรารับตังค์ก่อนนะ เราก็อย่าบิดเขานะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครมาขอว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอลงก่อนแล้วค่อยจ่ายได้ไหมอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ เก็บตังค์ก่อนนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราเป็นคนถือสินทรัพย์ใช่ไหม เราอย่าไปรับความเสี่ยงนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่โกงเนาะ แต่ว่าเราก็อย่าให้คนอื่นมาโกงเรานะครับ แล้วเหลืออีก2คนนะ เดี๋ยวรอหมุนอีก2คนนะครับโอเคครบละ อ่ะเขาเทรดมาละเขาน่าจะยังไม่ได้หยิบตังค์นะครับ โอเคตอนนี้ปาร์ตี้เราก็ครบถ้วนกระบวนความ 4 DY และคนสุดท้ายนะครับผมก็คือพี่โลโซนะ โลโซนะไม่ใช่โซโล พี่โลโซครับเทรดไปครับ พี่โลโซบอกยังไม่หยิบตังค์เหมือนกันโอเคมาละ โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เราก็ได้ละมา อันนี้คือปาร์ตี้เต็มพร้อมออกเรือนะครับไปเราก็ไปที่ map ของเรากันโอเค แล้วก็ยัดแผนที่ให้ถูกต้องนะครับอันนี้เนาะ เปิด ปึ๊บ ไปครับ ทองที่ drop ลงพื้นนะครับมันจะเป็นของใครของมันนะครับผมไม่ได้เบียดเบียนกันนะครับก็เข้ามาเนี่ยก็ฟาร์มกันได้เลยแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ หรือว่าเราขายให้ลูกค้าที่เป็นคนข้ามโซนนะครับมันก็อาจจะ มี delay หน่อยนะครับผม มอนดุจัด คนเยอะนะครับ โอ้มอนเลือดเยอะมากบอกเลย โคตรตึง นี่ ตีมอนทุกตัวนะ ทอง ทุกเหรียญมีค่า เอ้าตายเอากำ โอ้โหจบแล้ว no portal <laughs> เรียบร้อยลูกค้าตายครับ อย่างเศร้าเลย จริงๆเราจะเก็บ portal ไว้อันนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะทำให้ map มันสุดไหมถ้าไม่สุดเนี่ยเราก็ใช้แค่5 orb เนาะ ตามที่ตอนแรกได้แนะนำไปนะครับ5 orb ก็ได้ ถ้าเราเก็บครบแล้วครับผมเนี่ยอันนี้ ถ้าเราเก็บครบแล้วครับเราสามารถมาจุดระเบิดได้เนาะ มันก็จะเป็นเขียวๆขึ้นมาตรงกลาง map ครับแล้วก็เอาระเบิดที่เราได้จากการฆ่าบอสเมื่อกี้ครับผม มาจุดระเบิดนะครับ รอบนี้แปลกมากครับ <laughs> เป็นรอบที่อัดคลิปอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ตรงนี้มันจะเป็นออร่าเขียวๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากปาร์ตี้ช่วยหาเราก็กดใช้ระเบิดนะครับแล้วก็วางเข้าไปตรงออร่าเขียวๆนี้เลย นี่วางเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จุดระเบิดมัน ปุ้ม โอ้โหทองแน่นๆ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ map complete เรียบร้อย เท่านี้เองก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับการขาย map เนาะวิ่งให้มันขึ้น complete แบบนี้แล้วก็อย่าลืมจุดระเบิดนะครับไอตัวออร่าเขียวๆเนี่ยมันจะเกิดประมาณกลางๆ map นี่แหละ ช่วยๆกันหาเนาะ นี่คือเคลียร์แล้วนะครับ ลูกค้าคนเมื่อกี้คือตัวระเบิดตายไปนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมทำ map มาแบบไม่มีเกิดเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากจะ play safe ให้นะครับเราอาจจะทำให้มันมีแค่5 orb ก็ได้นะครับผมโดยที่เรายังมี pack size ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราพอใจอยู่นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวการขาย map Castaway ครับสงสารคนเมื่อกี้เหมือนกันเดี๋ยวผมทักไปคืน DY เขาดีกว่าสงสารเขาว่ะเขาตายนะอ่ะงั้นฝากไว้เท่านี้ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่แบบอาจจะวิ่ง map ไม่เก่งเนาะก็มาวิ่งหา map Castaway ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบโหไปฟาร์ม map ที่มันมี orb แบบเต็มๆแน่นๆขนาดนี้นะมันยากใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่เลาะชายหาดไปเรื่อยๆครับมันก็จะเจอซึ่งผมจะมีอีก map หนึ่งตรงนี้ด้วยนี่ Castaway 500 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็รอเลาะไปแล้วก็อย่าลืมเปิดเสาอย่าลืมใส่แท็บเล็ตแล้วก็อย่าลืมทำ map นะครับประมาณนี้ครับฝากไว้สำหรับชาว PoE 2 ทุกท่านครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ